คืองานทดลองครับ เป็นงานทดลองที่จะทดสอบ ระบบปลูก แบบธรรมชาติ ซึ่งจะเป็นระบบที่เราไม่ต้องทำอะไรที่ผมเรียกว่า ปลูกแล้วทิ้งมันโตเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย2กล่องใหญ่ๆ กล่องนี้จะเป็นน้ำนะครับสำหรับสต็อกเสิร์ฟ ในขณะที่ต้นพืชกำลังเจริญเติบโตนะครับ ส่วนบล็อกนี้เป็นบล็อกที่ใช้ปลูก ระบบนี้แหละครับคือระบบธรรมชาติที่ผมสร้างขึ้นมา มีอะไรหลายอย่างในนี้นะครับ เป็นงานระบบ automatic ซึ่งเป็นระบบธรรมชาติไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้ปั๊มอะไรทั้งสิ้นนะครับ เขาจะเสิร์ฟน้ำด้วยตัวเอง มีน้ำใช้ตลอดการเติบโตของเขา แล้วปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เพียวๆ 100% นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นผลึก ซึ่งเป็นปุ๋ย ชีวภาพที่ผมหมักออกมาแล้ว แล้วก็นำมาผสมกัน วัสดุอินทรีย์ที่นำมาผสมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50 ชนิดเลยนะครับ ซึ่งผมทดลองหาจุดลงตัว รวบรวมธาตุอาหารต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นในอัตราที่ลงตัวเหมาะสมนะครับ มารวมกันแล้วมาหมักออกมาเป็นน้ำหมักชีวภาพคุณภาพสูงสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ ทำให้เป็นผลึก ก้อนเล็กๆนะครับ แล้วเราก็นำมาใส่ในนี้นะครับ จุดที่เราใส่ปุ๋ยสองฟากนี้ ปุ๋ยตัวนี้ ทำหน้าที่ปลดปล่อยธาตุอาหารให้เรื่อยๆนะครับ คือเป็นปุ๋ยละลายช้า เป็นปุ๋ยอินทรีย์ละลายช้าครับ เป็นปุ๋ยที่สามารถใช้ได้โดยตรง เปรียบเทียบเหมือนน้ำเกลือที่เราฉีดให้กับคนนะครับ ต้นพืชใช้ได้ทันทีนะครับ ปุ๋ยตัวนี้พิเศษมาก ตอนนี้เราทำการทดลองอยู่นะครับ ดูผลของเขานะครับ นี่รากเต็มเลยครับ วัสดุปลูกตัวนี้นะครับ ก็สำคัญมาก เป็นวัสดุปลูกที่สะอาดนะครับ ซึ่งเรามีส่วนผสมที่สามารถทำการดูดซึมหรือ สามารถที่จะ เคลื่อนย้ายนะครับ น้ำและธาตุอาหารอย่างสม่ำเสมอให้กับพืช ซึ่งเป็นวัสดุปลูกพิเศษที่เราคิดขึ้นมานะครับ จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญในการ เติบโตของต้นไม้ในระบบนี้นะครับ3ตัวช่วยกันนะครับ ระบบปลูก นะครับ ระบบปลูก แล้วก็วัสดุปลูก แล้วก็ปุ๋ย อินทรีย์สำเร็จรูปผลึกนะครับ น้ำนี่เป็นตัวเสิร์ฟ ระบบนี้สามารถใช้ปลูกกับหลากหลายชนิด ปลูกกับพืชชนิดใดก็ได้ครับ เหมาะสำหรับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมือง ซึ่งจะไม่มีที่ดินปลูก ไม่มีพื้นที่ ไม่มีเวลา และทำไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ มีปัญหามากมาย แต่ก็อยากได้อาหารสำเร็จรูปดีๆ อาหารสด ที่ดีต่อสุขภาพ เอาไว้กินนะครับ เพราะชุดปลูกนี้คุณสามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดเวลาสดๆเลยนะครับ เหมือนตู้เย็นที่สดได้ตลอด โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องดูแลทิ้งได้เลยนะครับ เมื่อปลูกเสร็จระบบนี้ก็ ทิ้งให้เขาเติบโตเอง และเราก็เก็บผลผลิตเอานะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยก็มีสูตรต่างๆ แตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นพวกมีผลผลิตแบบผลอย่างเงี้ยมันมะเขือเทศเนี่ยนะครับ ก็จะมีสูตรอีกอันหนึ่งไว้บำรุงผลบำรุงความหวานอะไรเงี้ยนะครับ สามารถปลูกได้หลากหลายนะครับ อย่างข้าวโพดเนี่ยครับเห็นไหมข้าวโพดก็ปลูกได้นะครับ ก็เป็นระบบปลูกแบบเดียวกัน เติบโตงามมากครับ สวยงามมาก นะครับ พืชผักสวนครัวปลูกได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่าง เราสามารถที่จะมีสวนครัวไว้บนดาดฟ้าบนหลังคา ลานจอดรถที่ไหนก็ได้ที่พื้นที่ว่างไม่จำเป็นต้องใช้ดินนะครับ แล้วก็สะอาดด้วยครับระบบนี้จะสะอาดมากจะไม่มีน้ำหยดออกมาเลยนะครับก็จะสามารถปลูกได้ทุกจุดทุกแห่งทุกตำแหน่งครับ ระบบนี้อยู่ในขั้นตอนการทดลองหาข้อมูลในการปลูกในการเลี้ยงตลอดอายุขัยของพืชแต่ละชนิดเพื่อเป็นข้อมูลที่สำเร็จรูปชัดเจนเป็นข้อมูลจริงให้กับทุกท่านที่จะนำระบบนี้ไปปลูกนะครับก็จะได้ข้อมูลระบบปลูกต่างๆไปพร้อมกันด้วยครับ ทดลองคิดค้น โดย Amber Grape farm ครับ มันเดือนกรกฎาคม 2565